สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 เดือน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรักษาจนอาการหายดี 99% แล้ว คิดว่ามันหายดีแล้วแหละ อาการก็ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่หายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเบียร์นะผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า แล้วเรามาดูค่า pH กันก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ค่า pH ของเบียร์จะอยู่ที่ 4.5 ถึง 4.6 นะครับ นี่ต้องบอกว่า มีกรดพอสมควรเลยนะ คือหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะอะ5 6 7เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลย ถึงแม้ว่าจะมีกรดก็ตาม แต่ว่าต่ำกว่า 5 นี่ต้องระวังละ ซึ่งเบียร์เนี่ยก็อยู่ที่ 4.5 ถึง 4.6 นะครับ เพราะว่าเหตุนี้เนี่ยเมื่อเรากินเบียร์ไปแล้วเนี่ย มันจะกระตุ้นอาการหลั่งกรดไหลย้อนมากกว่าเดิมนะผม ไม่ใช่แค่เพิ่มกรดนะฮะ เบียร์ยังกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารเนี่ยผ่อนคลาย แต่คำว่าผ่อนคลายมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะทำให้หลอดอาหารนะเปิดออก และก็ทำให้กรดจากกระเพาะอาหารเนี่ยไหลย้อนกลับไปที่หลอดอาหารได้ดีกว่าเดิม กรดไหลย้อนได้ดีกว่าเดิม ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนนะครับ คือคนเป็นกรดไหลย้อนกระเพาะลำไส้ก็อ่อนแออยู่แล้วครับ การกินหรือดื่มอะไรแบบนี้ก็อาจจะเพิ่มภาระในกระเพาะได้นะครับผม ดังนั้น คนที่เป็นกรดไหลย้อนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ลองลดดู คือกินเบียร์มันลงพุงด้วยนะ กินเบียร์มันลงพุงด้วย ก่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การกินเบียร์แก้วหนึ่งหรือขวดหนึ่งเนี่ย ก็เราต้องวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะถึงจะเคลียร์ไปหมดนะครับผม แล้วก็ทำให้เราเป็นอาการกรดไหลย้อนได้ด้วย ดังนั้นก็ถือโอกาสงดเบียร์ไปก่อนครับผม ผมรู้ว่าถึงแม้มันจะอร่อยแค่ไหนก็ตามนะฮะ ครับ ก็ลองลดไปก่อน ผมทำคลิปกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ